สวัสดีค่ะธาตุน้ำหรือผู้ที่เกิดในราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ การอ่านไพ่จะแบ่งเป็น2ช่วง ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ช่วงหลังสำหรับคนโสดค่ะ สามารถดูได้ทั้งแบบราศีและก็ลัคนาราศีได้เลยนะคะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ธาตุน้ำคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนพลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือ King of Wands ค่ะ เวลานี้ค่ะแม่หมูมองว่าคุณน่าจะเริ่มกลับมารักตัวเอง แล้วก็เริ่มที่จะมองถึงอนาคตที่มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ การทำเพื่อตัวเองนะคะ การ อยากมีคนรักก็อยากมีคู่ชีวิตที่แพลนในเรื่องของอนาคตที่มั่นคงไปด้วยกันนะคะ แต่ทีนี้ไพ่มันกลับหัวนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าเวลาเนี้ยหลายๆอย่างอะค่ะที่คุณเคยทำร่วมกันกับคนรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการง้อขอคืนดีคนรัก หรือการยอมคนรักทุกอย่าง หรือว่า คือศรัทธาแล้วเชื่อใจอะค่ะ ยอมให้คนรักเป็นผู้ จัดการในเรื่องของความมั่นคงต่างๆนะคะ วันนี้ค่ะกลายเป็นตัวคุณเองที่เลือกที่จะเป็นคนคิดแล้วก็วางแผนการในอนาคตด้วยตัวเองค่ะ จากที่เคยง้อขอคืนดีคนรัก วันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณค่อนข้างที่จะอ่อนไหวนะ แต่ก็พยายามที่จะ move on ไปข้างหน้า พยายามที่จะไม่ทำอะไรในแบบเดิมๆอีกค่ะ บางท่านนะคะ แทบจะไม่ได้คิดถึงเรื่องตัวเองเลย คือคิดถึงเรื่องของคนรักมากจนเกินไปอะค่ะ บางท่านเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการค่ะ บางท่านนะคะ เป็นชาวต่างชาติอาศัยอยู่ต่างประเทศ หรือว่านี่อาจจะเป็นรักทางไกลได้ด้วยค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณน่าจะไปรู้ความจริงบางอย่างนะคะ หรือแม้กระทั่งการที่ คือรู้ความจริงแล้วรู้คำตอบในหัวใจของตัวเองอะค่ะ ว่าคุณจะต้องทำยังไง วิธีการไหนที่มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับความสัมพันธ์ แต่ว่าทีเนี้ย พลังงานของ Temperance ที่มาพร้อมกับ The Magician แล้วก็7ดาบ แม่หมอมองว่า คุณรู้ดีนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังคง โลเลในการตัดสินใจอะค่ะ บางครั้งรู้สึกเหนื่อยนะคะ เหนื่อยที่ต้องวิ่งตามอะค่ะ เหนื่อยที่ต้องจับผิด หรือว่าเหนื่อยที่ต้องตั้งคำถาม คุณอยากจะจบความสัมพันธ์นะคะ แต่มีบางอย่างนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกลังเลในหัวใจอะค่ะ บางครั้งคุณรู้สึกว่า เขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ การให้อภัยอะค่ะเป็นสิ่งที่ดี แต่บางครั้งคุณก็รู้สึกว่าคนที่เคยทำผิดอะเขาจะต้องทำผิดซ้ำๆย้ำๆอีกเหมือนเดิมค่ะ หรือถ้าเรื่องราวนี้ยังไม่เกิดขึ้นแม่หมอมองว่าช่วงนี้เจ้าชะตาค่อนข้างมีเซนส์แรงมากเลย แต่ว่าค่อนข้างจะไม่ได้มั่นใจสักเท่าไหร่อะนะคะ ว่าคนรักอะค่ะทำตัวลับๆล่อๆไม่ชัดเจน หรือว่าทิ้งหลักฐานเอาไว้ให้คุณจับได้ หรือช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะแบบตามคนรักอะค่ะ รู้สึกหึงหวงเป็นพิเศษ แล้วก็ไม่ไว้ใจเขา ความดีของเขาก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ก็ทั้งรักทั้งเหนื่อยค่ะ แต่ก็ยังให้โอกาสคนรักอยู่ คือแม่หมอมองว่าช่วงเวลาเนี้ยตัวคุณเนี่ยค่ะ เลือกที่จะเครียดด้วยตัวเองบางครั้งอะนอนฝันร้ายนะคะ แล้วก็นำเรื่องที่ฝันนั่นแหละมาทะเลาะกันได้ด้วย หรือว่าคือคิดมากจนนอนไม่หลับได้ด้วยค่ะ พลังงานหลักของคนรักนะคะ Ace of Cups ค่ะ คนรักเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่นะคะ อาจจะเป็นคนที่ไปเสริมสวยเสริมหล่อก็ได้ค่ะ เขาเป็นเหมือนรักแรกพบของคุณ เขามีความอ่อนโยน เขาเป็นคนที่รับฟัง เขาเป็นคนที่มักจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเสมอค่ะ อดีตที่ผ่านมาของความสัมพันธ์ค่ะ ต่อให้คุณพยายามทำดีแค่ไหนก็ตามนะคะ ก็เหมือนรั้งคนรักไว้ไม่ได้ เขาบอกว่าเขาเบื่อค่ะ เบื่ออะไรเดิมๆนะคะ เบื่อการกระทำเดิมๆ เบื่อสังคมเดิมๆ เบื่อคนรักไม่รู้ใจนะ ทำให้เขาอะค่ะ ยังต้องการอิสระในชีวิตนะคะ อยากจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง รักอิสระอยากท่องเที่ยว ยังไม่พร้อมที่จะผูกมัดอะค่ะ ดังนั้นนะคะ เจ้าชะตาก็จำเป็นต้องอดทนแล้วก็รอคอยแบบนี้ค่ะ เราทะเลาะกันเหมือนเด็กเลยนะคะ บ่อยครั้งมาก คิดแต่ไม่มีสิทธิ์ได้ทำในแบบที่ตัวเองคิดอะค่ะ การตัดสินใจก็โลเลด้วยตั้งคำถาม แล้วก็ไม่มั่นใจทั้ง ความสัมพันธ์ที่ผ่านมา แล้วก็ไม่มั่นใจในคนรักด้วยอะค่ะ แต่ตัวคุณเองมีคำตอบอยู่แล้วนะคะ แต่คุณนะคะไม่กล้าที่จะตัดสินใจแค่นั้นเองในการที่จะยอมรับความจริงหรือว่าเลือกทางออกที่มันแท้จริงสำหรับตัวเองอะค่ะ แม่หมอมองว่าคุณเป็นพ่อพระแม่พระที่รู้สึกว่า คือให้อภัยแล้วสามารถ ที่จะเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะ คือคิดว่าคนอื่นน่ะ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องอดทนแล้วก็รอคอยค่ะ รักนะคะ แล้วก็ด้วยความผูกพันต่างๆที่ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ ตั้งคำมั่นสัญญาขึ้นมาเพื่อผูกมัดตัวเองได้ด้วยนะคะ ก็คือเรามีสัจจวาจารักเขาอะค่ะ ก็อยากจะให้แบบ เราอยู่ด้วยกันแต่งงานสร้างบ้าน หรือทำอะไรร่วมกันนะคะ ก็เลยต้องอดทนในอะไรที่หลายๆอย่างไม่ได้ดังใจอะนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกับคนรักจะเป็นไงบ้าง ช่วงนี้ค่ะแม่หมอรู้สึกว่าคุณพยายามออกมาจากปัญหา ตัวคุณเองเริ่มกลับมารักตัวเองแล้วก็อยากที่จะ move on จากตรงนี้แล้วอะค่ะ ไม่อยากเป็นหนึ่งในตัวเลือก ไม่อยากนำปัญหา เข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าต้องทนอยู่กับ ปัญหาเดิมๆ ความแตกต่างเดิมๆ การกระทำเดิมๆของเขาอะค่ะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนวิ่งตามคนรักนะคะ ตอนนี้ค่ะแม่หมอมองว่าคุณเริ่มอยากจะออกมาจากตรงนั้นแล้ว แล้วก็เริ่มเบื่ออะไรเดิมๆด้วย อยากเป็นอิสระอะค่ะ จากการเป็นผู้ให้ในครั้งนี้คุณกลับมารักตัวเอง แล้วก็เก็บความรู้สึกการแสดงออกที่เย็นชาค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ ตลอดมาคุณเป็นคนทำงานหนัก แล้วก็ทุ่มเทให้กับคนรัก วันนี้ค่ะ กลายเป็นว่าพอคุณน่ะหยุดการช่วยเหลือตรงนั้นน่ะ ทำให้เขาจะต้องทำงานเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ทำงานหนักเพิ่มขึ้น หรือนะคะ ตอนนั้นนะคะ พอมีคุณแล้วชีวิตของเขาค่อนข้างที่จะรีแลกซ์นะคะ ชิลๆในหลายๆเรื่องเลย พอคุณไม่ได้สนใจเขาอะ มันทำให้เขารู้สึกว่า คุณไม่ได้เป็นของตายนะ แต่ว่าเขารู้สึกว่า มีความกังวลใจเกิดขึ้นนะคะ ก็กลัวความสัมพันธ์จะจบลงอะนะคะ ตัวคุณเองก็ไม่ได้มั่นใจในการที่จะจบหรอกค่ะ สุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะเป็นผู้แพ้หรือชนะอะค่ะ มันจะมีการพยายามกลับมาเพื่อง้อขอคืนดีคนรักนั่นเองนะคะ แม่หมอหวังว่าจะไม่ใช่ คือคนที่ ใจไม่เข้มแข็งเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำได้ด้วยนะคะ เหมือนเราทนไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ยอมแพ้ซะก่อนนะคะ ข้อความจากคนรักค่ะ ก็ด้วยความผิดของเขาอะนะคะ เขาไม่อยากให้เราอะค่ะ คือเริ่มต้นใหม่แล้วเราจะต้องทะเลาะในเรื่องเดิมอีกอะค่ะ หรือว่าที่ผ่านมาเจ้าชะตาอาจจะชอบแบบทำตัวติดกันกับคนรักมากจนเกินไปอย่างเงี้ย คอยจับผิดในทุกเรื่อง เหมือนมัดขาของเขาเอาไว้อะค่ะ เขาก็เลยไม่ชอบ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะออกมาจากปัญหาตรงนั้นนะคะ ด้วยความผิดด้วย หรือว่า หลายๆอย่างอะค่ะ ที่คุณจะต้องแบบอยู่ท่ามกลางระหว่างการให้อภัยนะคะ การให้โอกาส แล้วก็การแบบนึกย้อน ทบทวน แล้วก็รู้สึกเจ็บในเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาค่ะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ บางครั้งอะค่ะ เขาก็อยากจะออกมาจากปัญหาตรงนี้ แต่สุดท้ายด้วยความดีของคุณด้วยความแบบพยายามของคุณนะคะ ทำให้เขาอะไม่สามารถที่จะไปไหนได้เลย แต่ทุกครั้งที่กลับไปอะค่ะ เหมือนทุกอย่างมันจะวนกลับมาที่เดิม ในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ที่เราเหมือนคนแปลกหน้า และพร้อมที่จะระเบิดเวลาได้ตลอดเลย ด้วยเรื่องเก่าๆอะค่ะ เรื่องของการแบบนำอดีตเข้ามาพูดมาทะเลาะกันนะคะ ก็ณเวลานี้ค่ะ เขากลัวค่ะ กลัวอดีตจะเหมือนเดิม การกลับมาเริ่มต้นใหม่เนี่ย เราเหมือนคนแปลกหน้า แล้วเราจะต้องทะเลาะกันจบลงด้วยเรื่องเดิมอีกในอดีตนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อเขาเป็นคนผิดอ่ะ เขาอยากจะออกมา แล้วก็ คือ move on ไปตามทางของตัวเองอะค่ะ โดยที่ไม่รู้นะคะว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไง เหมือนคนที่ออกผจญภัยโดยที่เราไม่ได้กำหนดแผนที่ข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ด้วยความพยายามของคุณทำให้เขาอะค่ะ ไปไหนไม่ได้ ไม่ใช่ไม่รักนะคะ แต่กลัวอุปสรรคกลัวปัญหาที่ อดีตนะคะ ที่มันผิดพลาดไปแล้ว แล้วก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้ บทสรุปของความสัมพันธ์ค่ะ แม่หมอมองว่าตอนนี้คุณน่าจะกดความรู้สึกมากๆ ที่จะไม่โกรธ ไม่หึง ไม่หวง ไม่ต่อว่าคนรัก ในการกระทำที่ไม่ถูกใจคุณเลยอะค่ะ และคุณก็ต่อสู้กับความรู้สึกในความคิดของตัวเองด้วย ว่าจะเลือกทางไหนดีค่ะ และพร้อมๆกับ คำพูดสายตาของคนรอบข้างด้วย ว่าเขาจะมองจะคิดจะพูดถึงคุณยังไงกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ แต่สิ่งที่ทำได้ก็คืออดทน แล้วก็รอคอย สิ่งที่คิดนะคะไม่มีสิทธิ์ได้ทำในแบบที่ตัวเองคิดเลย และในเรื่องของอะไรที่ขัดใจก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ทำอะไรไม่ได้ด้วย จะตัดใจแบบที่มันแบบ เด็ดขาดก็ทำไม่ลงอีกนะคะ ยังรักอะค่ะ เพราะฉะนั้นแม่หมอรู้สึกว่า ปักเนี้ยเจ้าชะตาจะค่อนข้างอดทนมากๆ แล้วก็ยังให้โอกาสคนรักในการ แก้ตัวใหม่นะคะ แก้ไขแล้วก็เริ่มต้นใหม่อะค่ะ คุณยังเชื่อว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงชะตานี้ได้ แล้วกลับมาคืนดีกันได้ เป็นคู่รักคู่ชีวิต แต่ความจริงเจ้าชะตารู้ดีที่สุดอะค่ะ คุณรู้สึกสับสนนะตอนนี้ค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าเจ้าชะตาควรไปจัดการความรู้สึกและความคิดของตัวเองดีกว่านะคะ คุณเห็นความจริงแล้วแหละ แต่ว่าคุณสับสนย้อนแย้งในการที่จะ ตัดสินใจ เพราะคุณนะคะไม่มั่นใจอะค่ะ ตอนนี้มีความกังวลที่มองไม่เห็นทั้งเรื่องอดีต ปัจจุบันและอนาคตที่ยังมาไม่ถึงทั้งการเลือกและตัดสินใจด้วย แต่ความจริงมีแค่สิ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ก็โกรธเองหายเองง้อเองให้โอกาสเองอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งๆที่คุณก็รู้ความจริงอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ และคุณก็เชื่อว่าความดีของคุณจะเอาชนะใจคนรักได้ด้วยค่ะ ก็อาจจะลดบทบาทของตัวเองลงนิดนึง ก็คือพยายามที่จะแบบ กดความรู้สึกของตัวเองไม่ให้หึงไม่ให้ห่วงไม่ให้ตามเขาแต่ให้เขาคิดได้แล้วกลับมาเองในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่อะค่ะ ณ เวลานี้นะคะ ก่อนหน้านี้คุณวิ่งตามและคิดถึงแต่เรื่องเขามาวันนี้คุณเริ่มคิดถึงเรื่องตัวเองแล้วค่ะ เรื่องของความมั่นคงในอนาคตข้างหน้านะคะ ถึงแม้ว่ายังไม่สามารถปล่อยมือและ move on จากตรงนี้ได้ก็ตามอะค่ะแต่คุณเริ่มแบบครึ่งหนึ่งยอมรับความจริงได้แล้วหลายๆอย่างนะคะ โกรธเองหายเองง้อเองคุณใจแข็งได้ไม่นานค่ะ ชาวธาตุน้ำก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุน้ำคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดธาตุน้ำ เดือนพฤศจิกายนแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างมาอัปเดตกันค่ะ ตัวตนหลักของคนโสดเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ ช่วงนี้อาจจะใจร้อนหัวร้อนได้ด้วยค่ะ เป็นคนที่ คิดแล้วทำเลย คิดไวทำไวนะคะ ช่วงนี้อาจจะ มีเรื่องให้ต้องจัดการแก้ไข มีงานเข้าอย่างเงี้ยค่ะ มีงานรีบงานเร่งงานด่วนนะ ข้อดีก็คือคุณเป็นคนที่ไม่ได้กลัวอุปสรรคความลำบากอะค่ะ เป็นนักสู้นะคะ ที่พร้อมที่จะพุ่งชนได้ตลอดนะคะ ก็อยากจะเตือนว่า คิดให้ช้าลงทำให้ช้าลงนะคะ มีสติใช้เหตุผลเยอะๆอะค่ะ บางอย่างนะคะทำลงไปแล้วย้อนเวลากลับไปแก้ไขไม่ได้นั่นเองค่ะ รักจริงแล้วก็หึงหวงด้วย อดีตที่ผ่านมาของความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีเรื่องของความแตกต่างเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องของการเงินหรือว่า ความสัมพันธ์อาจจะไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้น อาจจะเป็นรักทางไกลชาวต่างชาติ คือหลายๆอย่างพอตรึกตรองแล้วเนี่ยแม่หมอมองว่ามันทำให้คุณเริ่มรู้สึกปลงแล้วก็ปล่อยวางทำใจอะค่ะ นอกจากไม่ชัดเจนแล้วยังแบบ มีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะ คุณต้องการคู่รักคู่ชีวิตต้องการ partner ค่ะ แต่ไม่ใช่ใครก็ได้ พอเจอกับคนที่ มีความแตกต่างมากจนเกินไปหรือว่าศีลไม่เสมอกันเนี่ย ทำให้เจ้าชะตาเริ่มเย็นชากลับมารักตัวเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าคนโสดค่อนข้างที่จะ อกหักหลักคุดหลายครั้งมากเลยค่ะ แต่คนที่พยายามเข้าหาคุณกลับหงุดหงิดแล้วก็ใจร้ายกับเขาก็คือรำคาญเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คนโสดค่อนข้างที่จะทำตามใจตัวเองนะคะ ก็คือรักคนที่คุณรู้สึกดีเท่านั้นนะคะ แต่คนที่เขาเข้ามาชอบคุณ คุณไม่ได้รู้สึกดีอะไร คุณกลับรู้สึกว่าคุณเย็นชา แล้วก็ไม่ได้สนใจด้วย คนที่ใช่ก็ไม่รัก คนที่รักก็ไม่ใช่อะค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นไงบ้าง จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม ดูเหมือนว่าคนโสดอะค่ะเริ่มเข็ดกับความรักแล้วนะคะ The Death มาพร้อมกับ สี่ดาบค่ะ King of Wands The Sun แล้วก็ Ace of Wands ค่ะ แม่หมอมองว่าคุณเริ่มยอมรับความจริง แล้วก็คือ เหมือนพักกายพักใจอะค่ะ เริ่มเจ็บแล้วจบอะนะคะ แล้วก็เหมือนตอนเนี้ยให้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ก็จริงอะนะคะ แต่ว่า คุณ เลือกที่จะให้โอกาสในการแบบแพลนในเรื่องของอนาคตก่อนที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาร่วมอยู่ใน แพลนเดียวกันในอนาคตของคุณนะคะ แต่โชคชะตานะคะ ก็ยังไม่จบแค่นี้ ยังเล่นตลกกับคุณอยู่ค่ะ จากคนที่รู้สึกเข็ดละ แล้วก็คือพักกายพักใจจบแล้วจบเลย ไปโฟกัสในเรื่องของอนาคตของตัวเองดีกว่ายอมรับความจริงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ปิดใจนะ ก็ยังให้โอกาสคนที่จะใหม่ๆจะเข้ามาอยู่นะคะ อยู่ๆคุณจะได้รับโอกาสบางอย่าง การเชื้อเชิญไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์ งานสังคม อะไรบางอย่างอะค่ะ ที่ เหมือนฉุดลั้งหรือว่าดึงดูดให้คุณเข้าไปในตรงนั้นน่ะ แล้วคุณจะพบเจอกับคนที่ใช่อะค่ะ คนที่มีเสน่ห์ดวงเฉิดฉายนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยค่ะ อาจจะเข้ามาให้เลือกสองคนเลยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะสนับสนุนเห็นด้วย คนรอบข้างก็เห็นด้วยกับคนนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ The Sun งานเลี้ยงน่าจะแบบเป็นงานเลี้ยงที่ เป็นเรื่องน่ายินดีอะค่ะ การเฉลิมฉลองบางอย่างอะนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่างานแต่งงาน งานรับปริญญาอย่างเงี้ยค่ะ งานอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ ที่แบบต้องมีชื่อเสียง ต้องมีแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ แต่ว่าทีเนี้ย Queen of Wands แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ เข้ามาในตรงนี้นะคะ คนหนึ่ง เขาอาจจะมี เขาเรียกว่ามีสมบัติเป็นทรัพย์อะค่ะ แต่เขาก็มีภาระความรับผิดชอบนะคะ อีกคนนึงอะค่ะ เป็นคนที่เหมือนเป็นแม่ศรีเรือน เป็นกุลสตรีอะค่ะ เป็นแม่บ้าน เป็นคุณแม่ เขาอาจจะโสดมานานอะทั้งสองคนนะคะ เขาก็ต้องการลึกๆอะ เขาต้องการคู่รักคู่ชีวิตนะคะ ก็คนนึงอ่อนโยนหน่อย เพราะด้วยความแบบ ค่อนข้างอยากมีคนรักมากนะคะ แต่ก็ห่วงคนข้างหลังเช่นเดียวกัน คือรู้สึกว่าใช้หัวใจนำทาง แต่คนนึงรู้สึกว่าใช้เหตุผลนำทาง แต่เขาก็ห่วงคนข้างหลังเช่นเดียวกัน ก็มีเข้ามาให้เลือกอะค่ะ แต่เจ้าชะตามักจะแบบ ยึดติดอะค่ะ เวลารักใครแล้วเนี่ย บางท่านน่ะถูกหลอกถูกโกงได้ด้วยนะคะ ถูกหลอกให้รักอย่างเงี้ย ถูกหลอกให้โอนตังไปให้นะคะ ออนไลน์ทางไกล อันนี้ต้องระวังนะคะ ชาวต่างชาติเงี้ย เหมือนให้ความหวังว่าเดี๋ยวเราจะแต่งงาน เราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า The High Priestess มาพร้อมกับ1เหรียญนะคะ แล้วก็ The Tower ด้วย ก็คือ มันมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่มาพร้อมกับเรื่องของความไม่ชัดเจนอะ ทำให้ทุกอย่างมันพังอะค่ะ แต่คุณก็ยังคงยึดติดและรักเขาอยู่นะคะ รู้สึกดี เพราะฉะนั้นนะคะ ในปักนี้มีคนเข้ามาให้เลือก มีคนสนับสนุนแค่ไหนก็ตาม แม่หมอรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่เป็นคนโสดที่ทำตามใจของตัวเอง วงเล็บเอาแต่ใจตัวเองเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าฉันไม่ชอบฉันจะไม่สนใจ แล้วก็ไม่ต้องมีใครมาให้คำสั่งด้วยนะคะ คุณรักใครชอบใครเนี่ย คุณค่อนข้างจะใช้เวลาในการที่จะลืมด้วยค่ะ ถามว่าเข้ามาแล้วดีไหมนะคะ เข้ามาแล้วสบายใจค่ะ The Star นะคะ Ace of Pentacles ด้วย The Empress คือแม่หมอรู้สึกว่าสบายใจนะ แต่ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์สักเท่าไหร่อ่ะ คุณอย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งแบบทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรือไปตัดสินเขานะคะ อย่าคิดว่าการที่เขาแบบเอา ของกินของฝากของขวัญมาให้เนี่ย เราคิดว่าเขาอะเหมือนอยากได้อะไรตอบแทนนะคะ คืออย่าไปตัดสินอดีตกับปัจจุบันนะคะ แม่หมอรู้สึกว่า ความคิดที่ฟุ้งซ่านแบบนี้มันต่อเนื่องมาจากอดีตของคุณนะคะ ความยุ่งเหยิงวุ่นวาย การแบบ เสียใจซ้ำๆผิดหวังซ้ำๆและเดวิลด้วยอ่ะ คุณคิดถึงแต่เรื่องของเซ็กและผลประโยชน์อย่างเดียวเลย คือคิดดีไม่ได้ค่ะช่วงนี้ แล้วก็ The Lover ด้วย คือชอบเขานะ แต่รู้สึกว่า เขาต้องคิดถึงประโยชน์บางอย่างเงี้ยค่ะ ถึงได้เข้ามาอย่างเงี้ย หรือว่าเขาอาจจะแบบแค่เข้ามาหลอกอะค่ะ เขาอาจจะมีตัวเลือกอะไรประมาณนี้ จะเจอคนที่ดีอะค่ะ แต่คุณจะไม่มั่นใจในตัวเอง และไม่มั่นใจต่อการที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์กับใครอะ บางครั้งรู้สึกว่ายังรักอิสระ แต่บางครั้งก็รู้สึกอยากมีคู่นะ แต่ไม่อยากมีปัญหาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แม่หมอมองว่า ปัญหาอยู่ที่เจ้าชะตาแล้วแหละ ไม่ต้องกลัวในการที่จะให้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ เรียนรู้ไปแบบช้าๆ แล้วค่อยตัดสินใจค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินใจใครในเวลาที่ คือ แบบผิวเผินอะนะคะ มันไม่ยุติธรรมอะค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆ บทสรุปค่ะ King of Pentacles นะคะ 4 ดาบ 8 เหรียญ 7 คทา แล้วก็ 10 ดาบด้วย ก็คุณเป็นคนที่รักใครรักจริงอะค่ะ แต่มักจะผิดหวังนั่นแหละ ก็เลยทำให้กลายเป็นคนที่ทำอะไรแบบเดิมๆ พอแบบมีสติมากๆ มันทำให้แบบคิดมากกังวลใจ แล้วก็ด้วยเรื่องราวในอดีตนะคะ ที่เคยผิดหวังผิดพลาด มันทำให้หัวใจของคุณเริ่มด้านชา การพยายามอยากที่จะมีคนรักอะค่ะ มาวันนี้คุณเริ่มนิ่ง ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้อยากมีใคร อยากมีนะคะ แต่ไม่ใช่ใครก็ได้ค่ะ และโลเลในการตัดสินใจด้วย มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ เข้ามาแล้วเขาก็ออกไป เพราะว่าคุณนะคะ เฉยเหมือนไม่มีใจให้นะคะ ภายนอกของคนที่มองดูเหมือนคุณนะคะ มีกำแพงกั้น คือใจร้ายอะค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ก็คือเหมือนคนที่ ยังไม่พร้อมอะค่ะ ที่จะตัดสินใจ แล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเอง และไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ ก็แม่หมอมองว่าคุณน่าจะกล้าๆกลัวๆนะคะ ในการที่จะเริ่มต้นใหม่อะค่ะ แล้วก็ พยายามตัดสินคนอื่นนะเหมือนกันหมดเลย คนที่เข้ามาเขาต้องการแบบเงิน หรือว่าแบบเข้ามาแบบมาหลอก เข้ามาแบบไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกเบื่อด้วย ก็มีเสน่ห์นะคะ ลอง คืออย่ายึดติดอยู่กับอดีตอะค่ะ ให้อภัยอดีต ให้อภัยตัวเอง แล้วก็ให้โอกาสในการที่จะเริ่มต้นใหม่อะค่ะ สองถ้วยอยู่ข้างหลัง มีโอกาสจะสมหวัง มีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างอะค่ะ เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน จากการพูดคุยนี่แหละค่ะ แล้ว คุณค่อยตัดสินทีหลังก็ได้นะคะ คนที่เข้ามาอาจจะแตกต่างจากคนที่เจ้าชะตาชอบอะค่ะ มีความแตกต่างนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นความรักที่มั่นคงในอนาคตได้ด้วย อยากจะให้คิดบวกนะคะ แล้วก็มั่นใจในตัวเอง กลับมาศรัทธาในคนรัก ศรัทธาในความรัก แล้วก็เลือกใครสักคนหนึ่งค่ะ เข้ามาในชีวิตเพื่อเรียนรู้ศึกษากันไปแบบช้าๆนะคะ แล้วคุณค่อยตัดสินใจทีหลังก็ ยังไม่สายค่ะ ช่วงนี้นะคะ จะมีคนที่เขาแบบ แนะนำสนับสนุนคนดีๆให้ค่ะ ก็มีโอกาสเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรืออาจจะเป็นคนที่เขาโสดแต่เขาว่าค่อนข้างที่จะมี เขาเรียกว่าภาระอยู่ข้างหลังนะคะ หรือมีความกังวลใจบางอย่างนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ